หนูเป็นคุณหมอเหรอลูก
เป็น
ไหนแล้วกำลังรักษาคนไข้อยู่เหรอคะ คนไข้เป็นอะไรคะ
เป็นค่ะ
ปวดหัวมาเหรอคะ
ปวดหัวมาก
แล้วคุณหมอตรวจหน่อยสิคะ
เป็นยังไงนะคะ
เขาปวดหัวมากค่ะ
เขาปวดหัว มาค่ะ
คุณหมอช่วยรักษาหน่อยนะคะ
ต้องดึงผมคนไข้ออกอะค่ะถึงจะหายค่ะ
ไม่ได้นะคะ
อย่าดึงค่ะอย่าดึงค่ะป๊าป๊าเราเล่นค่ะ ไหนดูซิคนนี้เขาเป็นอะไรคะ
คนนี้คุณพ่อตรวจค่ะ
เหรอคะ
ตรวจสิคะแล้วทำไมคนนั้นกำลังคว่ำหน้าล่ะคะ คุณหมอไม่จับเขาหงายล่ะคะ
คุณ